เปิดคำพูด อเล็กซ์ เรนเดล หลุดพูด 3 คำนี้เลิก เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆสำหรับคุณอเล็กซ์ เรนเดล โดยล่าสุดในรายการช่อง YouTube ของคุณเจนนิเฟอร์คิม มีชื่อว่าถ้าอยากเป็นแฟนอเล็กซ์ต้องห้ามพูดคำนี้นะ เจ๊คิมกินรอบวง EP 32 โดยในรายการเนี่ยคุณเจ๊คิมเนี่ยก็ได้ถามคุณอเล็กซ์ว่า คิดว่าคำไหนที่ผู้หญิงไม่ควรพูด อเล็กซ์เนี่ยรับไม่ได้เลย และอเล็กซ์บอกว่าขอกระซิบได้ไหมครับ มีทั้งหมด 3 คำครับ 2 คือภาษาไทย 1 คือภาษาอังกฤษ อันนี้คือเรารับไม่ได้เลย คุณเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยก็บอก อ๋อ มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการมีสัมพันธ์เลยนะทั้งหมดเนี่ย มีหนึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งก็คือที่แบบมีปฏิกิริยากันทำอะไรกัน อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบให้ผู้หญิงพูด คุณอเล็กซ์ก็บอกว่าคือใช้คำอื่นได้ แต่ว่าไม่ชอบให้พูด แต่ว่าคำหยาบภาษาไทยเนี่ย เวลาเราพูดมันฟังดูหยาบ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะพอได้นะ เราจะชอบคนหวานชอบคนที่พูดจาดีนั่นเองละค่ะ